เอ่อสิบสองคูณสี่สิบแปด สี่สิบแปด มิลก็คือเท่ากับสองนิ้วนะครับสิบสองเนี่ย ก็คือตัวจำนวนขนาดของแกนของเกลียว ยิ่งเบอร์เยอะความหนาก็จะหนาขึ้นเจ็ดคูณยี่สิบห้า แปดคูณทับเอ่อสามทับสี่คือหกหุนเห็นไหมครับอันนี้อาจจะดูใกล้เคียงกัน นะฮะเพราะจำนวนเกลียวใกล้ๆกันสิบสองก็คือเขาเรียกความหนาของหน่วยของเกลียวยิ่งเลขเยอะยิ่งจะทำให้หนาขึ้นเราเปรียบเทียบกับตัวเจ็ดคูณยี่สิบห้า ยี่สิบห้าก็คือหนึ่งนิ้วความหนาต่างกันเพราะฉะนั้นนะสิบสองย่อมมีความหนา และความแข็งแรงของเกลียวมากกว่าตัวเจ็ดส่วนตัวนี้นะครับแปดคูณสามทับสี่ สามทับสี่เนี่ยก็คือสามทับสี่นิ้วก็คือหกหุนก็เท่ากับ สิบแปดจุดเจ็ดห้า มิลลิเมตรอันนี้จะเป็นตัวสั้นแต่ตัวเกลียวตับเนี่ยก็คือตัว แปดเบอร์แปดก็เดี๋ยวผมสรุปให้ฟังนะครับว่าไอตัวเลขหน้ากับตัวเลขท้ายเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับเลขท้าย